สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Namfon Khondoi วันนี้เราก็ อยู่บ้านนะคะวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยน้องฝนก็ชวนครอบครัวนะคะกับน้องชายค่ะทำกิจการเล็กน้อยนะคะในครอบครัวแล้วก็จะทำอาหารด้วยค่ะเพราะช่วงนี้เป็นโควิดไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านนะคะจะทำเมนูแปลกๆให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะว่าเมนูเด่นของเราของลาหูนะคะว่าจะเป็นเมนูเด่นอะไรบ้างนะคะก็คือ ใส่หมูกระบอกไม้ไผ่นะคะต้มหมูใส่กระบอกไม้ไผ่ค่ะหลามหมูหรือว่าแบบนี้นะคะคือมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวน้องฝนกับน้องชัยเนี่ยจะไปตัด ไม้ไผ่ใหญ่ๆมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาถือแล้วนะคะที่นาค่ะก็ไผ่เยอะมากเลยตอนนี้ก็ชาวบ้านเขาเริ่มทำนาแล้วนะคะเดี๋ยวน้องฝนก็จะลงไปหาที่กระบอกไม้ไผ่ที่มันใหญ่ๆก่อนนะคะ มันจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ช่วงที่ฝนตกพี่ๆดูสิคะหน่อไม้ใหม่ก็ออกแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวน้องฝนจะทำคลิปให้ดูนะคะหน่อไม้ขึ้นแล้วค่ะ น้องชัยก็รออยู่ข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราลงไปหาน้องชัยกันก่อน ว่าไม่รู้เจอหรือยังเจอกระบอกไม้ไผ่หรือยัง ได้แล้วค่ะที่เราหานะคะ กระบอกไม้ไผ่ที่มันใหญ่ๆมันต้องไปแบบนี้นะคะคือมาใหญ่แล้วก็มาสูงมากเลยค่ะดู วันนี้อากาศก็ดีมากเลยนะคะสูงก็สูงสูง เดี๋ยวให้น้องชายเราตัดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน น้องชายก็ตัดลงมาแล้วนะคะตอนนี้คือยังตัดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันติดคาอยู่ข้างบนนู่นเนี่ย มันก็เลยสูงทำให้เราตัดไม่ได้นะคะคือเราจะใช้แบบนี้นะคะคือกระบอกไม้ไผ่ที่มันใหญ่ๆที่อุ้ย โอ้ยหลุดแล้ว ที่เราสามารถใส่หมูชิ้นใหญ่ๆได้ค่ะพี่ๆทุกคน เดี๋ยวน้องชัยก็ตัดได้เรียบร้อยเดี๋ยวให้น้องชัยตัดไม้ไผ่ก่อนค่ะ ได้แล้วนะคะสิ่งที่เราต้องการไม้ไผ่แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว นี่เราไม่ใช้เยอะนะคะใช้แค่ท่อนเดียว นี่ได้แล้ว ดูทางขึ้น โห คือมันเป็นบนดอยมาสูงมากเลยน้องฝนเอาไม่ได้ต้องให้น้องชัยเป็นคนแบกนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้ว สูงมาก หลังจากที่เราเตรียมเราไปเอาไม้ไผ่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ของเรานะคะวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะแนะนำให้พี่ๆรู้จักกันก่อนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อหมูนะคะนี่เลยค่ะจะเป็นหมู เนื้อหมูอะไรก็ได้นะคะนี่น้องฝนใช้เนื้อหมูสะโพกนะคะเป็นหมูแล้วก็ จะมีผักชีล่าซูแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะหอมกระเทียม นี่หอมกระเทียมนะหอมแล้วก็กระเทียมนะคะใส่แค่นี้ค่ะ ตะไคร้นะคะใส่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นหมูกันนะคะ น้องฝนจะใช้เป็นเนื้อหมูนะคะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะไม่เอาชิ้นเล็กๆ เพราะว่ามันจะได้อร่อยเวลาตูนะคะ นั่นเขาเกิด มันมีกระดูกด้วยอ่ะมันเป็นตรงกันเนี่ยจะเป็นกระดูกมันก็เลยค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึง แข็งนิดหน่อย นี่ค่ะหมูของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหาประมาณเนื้อเท่านี้เลยค่ะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการหมักแล้วนะคะ ได้กระมังนึงเลยค่ะเยอะมากเลยนะคะแล้วน้องแวะก่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะจะหมักไว้ในหมูเนี่ยค่ะแล้วก็จะหาเครื่องปรุงนะคะหาใส่ก่อนเลยค่ะ แค่นั้นแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องฝนจะให้น้องนาลานะคะเป็นคนหานะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องฝนจะเป็นคนอธิบายให้ฟังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล่าซูนะคะที่คนบนดอยหรือว่าน้องฝนทำกับข้าวทุกครั้งนะคะน้องฝนก็จะใส่ล่าซูตลอดเลยเพราะว่ากลิ่นมันจะหอมมากเลยนะคะล่าซูเนี่ย อันนี้หัวใหญ่มากล่าซู เครื่องปรุงเนี่ยเราจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเข้าถือกับเนื้อหมูของเรานะคะ
ต่อไปรากสูใส่ไปเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดก็เราก็หั่นแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ
ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ใส่ไปแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ คติตัวอะไรเวสุกเลย ทุบตะไคร้ก่อนนะคะแล้วก็ทุบตะไคร้ให้แบนนิดนึงแล้วก็เราก็จะหั่นใส่นะคะ ตะไคร้ก็ต้องใส่เยอะๆนะคะเพราะมันจะมีเราก็ต้องดับกลิ่นคาวด้วย มาบนดอยเจอสาวงามมันก็ต้องเป็นแบบนี้ทำกับข้าวเก่ง <laughs> เซลน่ารักนิดหน่อยเดี๋ยวน่ารักดิเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวจะเขินนะคะดูเขิน <laughs> เขินอย่าแล้วเซลนิดเดียวเอง นานๆที่นี่เราจะทำกิน หลามหมูใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะคือไม่ได้ทำบ่อยมากนานๆทีนี้จริงๆที่จะได้กินนะคะแล้วก็ ฝนก็ไม่เคยคิดที่บอกว่าจะคิดว่าจะทำเมนูนี้ให้พี่ๆเห็นนะคะน้องฝนคิดว่ามันเป็นแบบธรรมดาเรามานึกดูแล้วแต่มันก็แบบว่าเป็นแปลกใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะน้องฝนก็เลยเอามาทำให้พี่ๆดูนะคะเผื่อพี่ๆอยากจะทำกินเมนูแปลกๆอะไรบ้างอย่างนี้นะคะเพราะว่าวัตถุดิบอะไรก็หาง่ายด้วยนะคะ
ใส่ตะไคร้ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นผักชีนะคะ แต่ผักชีกับต้นหอมใส่พร้อมกันเลยค่ะ ใส่เรียบร้อยใส่ขิงใส่ข่านะคะ นี่เลย ผักชีเราก็ยิ่งใส่เยอะนะคะคือเครื่องปรุงของเราถ้ายิ่งใส่เยอะเนี่ยมันจะยิ่งหอมมากเข้าไปอีกนะคะพี่ๆทุกคนถ้าเกิดว่าเราใส่ในกระบอกไม้ไผ่ค่ะมันจะหอมมากเลยนะคะ นี่ อะไรๆก็มันจะหาง่ายวัตถุดิบก็อยู่ใกล้ๆกับแถวบ้านเลยนะคะ
ใส่ผักชีค่ะ
ใส่หอมแดงนะคะต่อไปจะเป็นหอมแดง หอมแดง
ใส่หอมแดงค่ะ
ต่อไปก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมคาติโดอะไรคือเปลือกติปเตีย ตีให้แบนแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่หั่นแล้วนะคะกระเทียม
ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่ขิงต่อนะคะ
มาบอกบอได้
เรา หาไปอย่างนี้นะคะเราไม่ทุบแล้วค่ะ ไม่ทุบให้แบะๆนะคะ มันจะหอมนะคะถ้าเกิดว่าเราใส่ ขิมเข้าไปนะคะขิมนี่มันจะเพิ่มความหอม ดูความหอมได้ดีมากๆเลยนะคะ
ใส่เคียค่ะ
แล้วก็ใส่ข่านะคะอันนี้ก็จะเป็นข่าค่ะ หอมแต่ละอย่างที่คือปรุงไปนะคะมันก็จะหอมมากเลยนะคะมันก็จะเข้ากับเนื้อหมูของเราได้พอดี นั่นเองนะคะเราก็ใกล้ จะใส่เครื่องครบแล้วนะคะเครื่องปรุงของเราที่เราเตรียมไว้นะคะหรือว่าถ้าพี่จะทำกินหรือว่าจะเพิ่มเป็น ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะคะใส่ ยาอื่นที่มีกลิ่นหอมๆอะไรเข้าไปอีกก็ได้นะคะ นี่ของเรานะคะที่เราเตรียมก็มีแค่นี้นะคะที่น้องฝนเตรียมไว้
ใส่ค้างค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาปูเครื่องปูกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องปูกันเลยนะคะ ใส่ อะไรก่อน ใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือก่อนนะคะใส่ หมักเกลือใส่ไปเลยค่ะ พอแล้วพอละ พอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหมักเกลือเราต้องหมักที่ไว้นะคะใส่พริกใส่เกลือหมักไว้15 นาทีเพื่อให้มาเข้ากับเนื้อข้างในของเรานั่นเองนะคะมันจะได้กลิ่นหอมอร่อยเลยพอดีค่ะ
ใส่พี่ค่ะ
ใส่พริกหมดเลย ใส่พริกเหลือแค่นี้เดี๋ยวใส่หมดเลยนะคะพริก เดี๋ยวน้องฝนจะคนให้ นี่อุ้ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันก็เริ่มจะหอมแล้วค่ะพี่ๆทุกคนใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ โอเค โอ้หอมมากเลยพี่ๆทุกคน หอมมาก หอมหอม นี่เลยหอมมากเลยนะคะเครื่องปรุงเราใส่ได้พอดีนะคะ ไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินไปนะคะ มันน่าจะเข้ากับเนื้อของเราได้พอดี ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นแค่แบบนี้นะคะคือหลังจากเราหมักหมูอะไรเสร็จแล้วเราก็หมักที่ไว้15นาทีครบแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะทำการใส่ในกระบอกไม้ไผ่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปเผาเลยนะคะ น้ำฝนจะหมักหมูที่ไว้เลยนะคะ15นาทีผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักหมูใส่กันเลยค่ะใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะไม้อันนี้ก็เราไปตากมาตอนเช้าไม้สดๆเลยนะคะ มันจะ หอมเหมือนกันอะ ดูหน้าตาถ้าเวลาสุกเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ตักใส่ให้หมดเลยค่ะ ก็เราทำกินดูนะคะ แต่ว่าน้องฝนบอกไว้ก่อนเลยว่าอร่อย เดี๋ยวจะติดใจ มันจะหอมไหมคะ <laughs> แล้วมันก็จะเป็นแบบใหม่ๆด้วยไงปกติเราทำกับข้าวเนี่ยเราใช้แค่หม้อนะคะแต่นี่คือเราใช้กระบอกไม้ไผ่เลยค่ะ คือมันยาว มายาวด้วย น้องฝนใช้ไป2ท่อนยาวๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการปี ใบตองของเราไม่ใช่ปีกระบอกไม้ไผ่ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอาใบตองมาปีไว้ตัวนี้แล้วก็จะเป็นการเผาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวก็จะปีใบตองแล้วนะคะ ปีใบตองค่ะแล้วก็จะใส่การเผาอย่างนี้นะคะ จะเผาเดี๋ยวน้องฝนก็ต้องไปเอาฟืนเพิ่มมาอีกนะคะต้องไปเอาฟืนเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ให้มันยังไงอะ ให้มาเผาไฟให้มันรุ่นนะคะให้มันหมูของเราสุกให้ได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็รออย่าเดียวนะคะ จะสึกลูกตัวนะ ก็จะ ก็ผ่าไป1 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะทำการยกออกแล้วนะคะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะคือมาผ่าไป1 ชั่วโมงแล้วแล้วก็มันเข้าข้างที่จะร้อนด้วยค่ะ เดี๋ยวฝนเอาผ้าออกค่ะ ดูน้ำค่ะโหร้อนมาก ร้อนมากเลยนะคะเดี๋ยวฝนจะเทใส่ในหม้อค่ะเห็นไหมเขาน่าจะแค่เคาะ ที่จะสตะ นี่เลยค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ มันติดอยู่ข้างก้นเนี่ย
啊，米就买，
คือมันหอมมากกินค่ะ
这是多一步嘞，
มาปล่อยเสข้าเตี๋ยวเลยพ่อยังไม่หมด
啊。
มันร้อนนะคะ แล้วก็มันหนักด้วยไง
啊，我不要米吃叫不，他这些老弄个头，一个不够别去，一个不够别去，他这一个牛。
มันร้อนนะคะพี่ทุกคน นี่ค่ะฟาเสียข้างในนะคะคือมันเดือดอะค่ะข้างในนะคะมันจะเดือดอยู่ค่ะดูค่ะ ฟาเสียนะคะ
这不。
ก็หมดแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้จากหน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้คือมันน่ากินมากแล้วกลิ่นมาหอมมากเลยค่ะพี่ๆทุกคนอย่างนี้เลยนะคะ จะต้มเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วนะคะฝนก็ตกนะคะ โอ้โหไปไหนก็ไม่ได้แดดก็ร้อนฝนก็ตกโอ้ยเราก็เยอะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ชิมก่อนนะคะอาจารย์ยังไงเนาะ มันร้อนแล้วเนื้อมันนุ่มด้วยนะคะเมื่อกี้น้องฝนชิมแล้วนี่ มันจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะกลิ่นมันจะหอมมากเลยค่ะ ดูเนื้อนุ่มมากนะคะคือมันเข้ากับพอดี
没家了了，我太过早别没家了。
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะเพราะว่าเราต้มใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะกลิ่นมันก็จะหอมอีกเป็นธรรมชาติแบบนึงนะคะ มาเลยค่ะพี่ๆทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ
这个这个咋个做个没家？ <laughs>
มาเลยค่ะเดี๋ยว จะให้ น้องชัยกับ น้องนาลาชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวน้องฝนจะเป็นคนชิมคนสุดท้ายละกันนะคะ เอาเลยนาลาชิมบอกรสชาติก่อนว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้เป็นเวลาพักวันนี้เป็นวันพักผ่อนของเรานะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ หอมก็หอมมากเลยค่ะ มาค่ะพี่พี่ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ
หอมด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้คือลมมันแรงมากค่ะพี่ๆทุกคนดูสิคะ คือมันปลิวแล้วหมดแล้วอะดูให้เดี๋ยวให้น้องชัยชิมด้วยนะคะลมแรงมากๆฝนตกด้วยวันนี้คือบรรยากาศสุดยอดเลย สดน้ำ รสชาติเป็นยังไงคะ
อีกอะหม้อขนาดอร่อยมากเลยครับ
อร่อยทุกคนนะคะเดี๋ยวน้องฝนจะชิมก่อนนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาเข้านิดนึงเผื่อมันร้อน <laughs> มันร้อนเดี๋ยวนี้ค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยมากโอ้โหพี่ทุกคนมาแล้ว เรียกแล้วนะไม่ยอมมานะคะเมื่อกี้ดู มาแล้ว <laughs> มาแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อจัดโต๊ะหน้าให้คุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อเข้ามากินแล้ว เมื่อกี้เรียกตั้งนานไม่ยอมมานะ มาค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อชิมนะคะตรงนี้ก็คุณพ่อก็จัดโต๊ะเรียบร้อยมาหน้าด้วยกันแล้วนะคะ
我
อร่อยมากเลยค่ะคุณพ่อบอกว่าเผ็ดก็เผ็ดด้วยนะคะคือมาหอมไงคือเราต้มในกระบอกไม้ไผ่คือมันเป็นธรรมชาติด้วยค่ะพี่ๆทุกคน นานๆทีเนี่ยต้มกินอย่างนั้นนะก็คือมาสารชาติก้อนมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าน้องฝนให้ชาก้อเป็นชาก้อนะคะตาออกแล้วให้ชาก้อกินก่อนแล้วนะคะรอบนี้คือน้องฝนเปลี่ยนแล้วให้ชาก้อเป็นคนกินคนแรกก่อนแล้วก็เราก็จะกินที่ร้านอย่างนี้ค่ะเพราะว่าพี่ๆหลายคนก็บอกว่า ให้ชาก้อกินก่อนแล้วก็ค่อยให้กินให้เราตามกินที่ร้านอย่างนี้ค่ะก็เลยน้องฝนก็เลยให้ชาก้อกินก่อนเลย ทุกคนค่ะกินข้าวกันอีกแล้วนะคะคนละ2ถ้วยกันหมดทุกคนเลยค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็เหลือแต่แค่เนื้อนี่ไม่เหลือแล้วเหลือแต่แค่มัน3ชั้นอย่างนี้แล้วนะคะ เหลือแค่นิดเดียวแต่ว่าเอาไว้ให้หลาๆมากินต่อนะคะแต่ว่ายังเหลืออยู่ค่ะเหลือเนื้อยังเหลือเยอะเลยนะคะเดี๋ยวน้องฝนสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอยคนนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
拜拜。